ที่นี่คือตึก CapitaSpring นะคะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ในเมือง Singapore ค่ะ ดูวิวเมืองสิงคโปร์ได้แบบปังๆ โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ เดี๋ยวแอมพาทุกคนขึ้นไปดูค่ะ
ภายในตึกจะมี 2 โซนนะคะ ที่เราสามารถเข้าชมฟรี ก็คือ Sky Garden อยู่ที่ชั้น 51 แล้วก็ Green Oasis อยู่ที่ชั้น 17 ถึง 20 ไปค่ะ เราขึ้นไปที่ชั้น 51 ก่อนเลยที่เป็นชั้นสูงสุด สวนลอยฟ้าชั้นนี้เป็นชั้นที่ทำให้เรามองเห็นเมืองสิงคโปร์ได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน อย่างตรงนี้ก็จะเห็นย่านไชน่าทาวน์นะคะ มองเห็นวัดพระเขี้ยวแก้วด้วย เขาทำเป็นทางเดินให้เราเดินวนได้หนึ่งรอบก็เท่ากับว่าเราจะเห็นวิวเมืองได้แบบ 360 องศาค่ะ จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือวิวตรงอ่าวมารีนาเบย์ค่ะ สวยมากๆ มองเห็นแลนด์มาร์คหลายที่เลย ตอนนี้แหม่มพาลงมาที่ชั้น 17 ซึ่งเป็นโซน Green Oasis เป็นสวนภายในตึกที่ใช้พื้นที่ของชั้น 17 ถึง 20 แล้วก็ทำเป็นทางเดินเชื่อมต่อกันทั้ง 4 ชั้น โซน Green Oasis มีความโล่งโปร่งสบายเย็นมากกว่าชั้น 51 ค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในส่วนของตัวอาคารมีเหมือนเพดานป้องกันแสงแดด แล้วก็มีที่ให้เรานั่งเล่น นั่งชิลๆ นั่งพักผ่อน ไม่วุ่นวาย บางคนก็มานั่งทำงาน ตรงที่นั่งมีช่องให้เราเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้ด้วย วิวที่เห็นจาก 4 ชั้นนี้เป็นวิวเมืองในย่านธุรกิจ แต่ว่าบางส่วนอาจจะถูกบดบังไปด้วยตึกนะคะ เพราะว่าย่านเนี่ยเป็นย่านที่มีตึกสูงๆ สวยๆ เยอะค่ะ
เปิดเป็น 2 รอบนะคะ รอบเช้ากับรอบบ่าย ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะ ต้องเช็คเวลากันด้วยนะคะ ช่วงเช้าเนี่ย 8 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่ง ช่วงบ่ายบ่าย 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์นะคะ แล้วยังไม่เคยมาที่นี่นะ แนะนำว่าควรมาต้องมาเลย แล้วจะเจอกับวิวปังๆ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค่ะ
ที่ตึก CapitaSpring มีศูนย์อาหารด้วยนะที่เป็น Hawker Center ถ้าใครมาชมวิวแล้วเกิดหิวก็แวะทานข้าวที่นี่ได้ค่ะ ไม่ไกลจากตึก CapitaSpring มี Paris Baguette ด้วยเป็นร้านขนมปังเกาหลีแต่ชื่อฝรั่งเศส ร้านนี้เป็นร้านที่แหม่มชอบกินค่ะ มีหลายสาขาใน Singapore มาที่ย่านไชน่าทาวน์นะคะ แหม่มจะมาศูนย์อาหาร Maxwell อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับวัดพระเขี้ยวแก้ว การเดินทางตอนนี้ลงรถไฟฟ้าสถานี Maxwell สายสีน้ำตาลได้เลย เขาเปิดให้ใช้บริการแล้วค่ะ สะดวกแล้วก็ใกล้มากๆ มาหาอาหารท้องถิ่นกินกันค่ะ แหม่มสั่งข้าวมันไก่มานะ แล้วก็อันนี้เป็นลักษะค่ะ ส่วนจานนี้เรียกว่าโรจักเป็นอาหารประเภทยำหรือสลัด ใส่ผักผลไม้มีปาท่องโก๋ด้วยนะคะ แล้วราดคลุกเคล้าด้วยซอสข้นสีดำ อันนี้คือปอเปี๊ยะสดมี2แบบนะคะ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด เวลาสั่งก็บอกเขาได้เลยค่ะว่าจะเอาแบบไหน ถ้ามาไชน่าทาวน์แล้วอยากซื้อหมูแผ่นเป็นของฝากแนะนำให้ซื้อร้านนี้เลยนะ เป็นร้านอร่อยแล้วก็ร้านดังที่คนสิงคโปร์แนะนำมาค่ะ